เป็นการอำลาตามสถานการณ์นะครับ ก็ขณะนี้ได้รับการโปรดเกล้าแล้ว นะครับ เป็นรองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ เพียงแต่ยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ เพราะต้องรอเข้าเฝ้าถวายสัตย์นะครับ ซึ่ง ทราบว่าจะเข้าเฝ้าถวายสัตย์พรุ่งนี้นะครับ หลังจากพรุ่งนี้เสร็จแล้วก็ประชุมครม.นัดพิเศษเสร็จก็คงจะปฏิบัติหน้าที่ได้ ตามปกติ เพราะฉะนั้นวันนี้ในฐานะที่อยู่ที่นี่มา 9 เดือน ก็ยังรู้สึกว่า มันยังเร็วไปหน่อย นะครับ ยังกำลังเข้าใจกำลังรับทราบกำลังเห็นปัญหา แล้วก็เห็นศักยภาพที่จะมาช่วยทำให้มันแก้ไขปัญหาแล้วมันดีขึ้นนะครับ ก็ แต่อย่างไรก็ตาม 9 เดือนที่มาอยู่เนี่ยเราก็ได้เข้าใจ แล้วก็ได้มีส่วนนะครับทำงานร่วมกับทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกระทรวงกลาโหมและของกองทัพทั้งหมดนะครับ ในเรื่องที่เป็นขวัญกำลังใจให้ในฐานะที่เป็นกองทัพเป็นมานะครับ ก็ที่สำคัญก็ได้มีการคุยกันแล้วก็ขอบคุณไปแล้วว่า ดีใจที่ได้รับการต้อนรับและเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวกลาโหมและครอบครัวของ ทหารนะครับ ผมก็ได้ยืนยันไปว่าเรื่องที่ยังทำอยู่หลายเรื่องเนี่ย ผมได้ทำไปแล้วนะครับ อย่างเรื่องค้างๆที่เป็นปัญหาหลายอย่างเนี่ย ผมก็ได้จัดการให้ไปแล้ว เช่นเรื่องเรือดำน้ำนี่ผมก็เซ็นเข้าไป ที่ครม.แล้วนะครับ ก็รอให้ครม.บรรจุวาระไปผ่านรองนายกฝ่ายความมั่นคงนะครับ ก็ส่วนเรื่องอื่นๆที่ทำได้ก็ได้ทำไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนที่ ยังเหลืออยู่ เช่นเรื่องของการทำเรื่องบ้านพักอาศัยเรื่องของการปรับระดับกำลังพลนะครับ สิ่งที่สำคัญที่ได้เห็นคือผมมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งต่างๆที่ได้วางไว้เนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จได้ เพราะผมพบว่าผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกระทรวงกลาโหมและของเหล่าทัพเนี่ย มี mindset ที่เข้าใจโลกที่เปลี่ยนแปลง เข้าใจความเป็นทันสมัยทั้งหมด เพราะฉะนั้นการที่จะปรับกำลังพลให้มีขนาดเล็กลง มีประสิทธิภาพและมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในสมัยใหม่ก็จะเป็นสิ่งที่จะถูกปูทางแล้วก็ดำเนินการต่อไป ซึ่งเรื่องเหล่านี้ผมได้คุยกับทั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆ ในวันที่ประชุมสภากลาโหมแล้วนะครับ และทางกลาโหมเองก็คงจะดำเนินการจัดการต่างๆนะครับ ที่ค้างๆก็ได้คุยกับท่าน ณัฐพลไว้แล้วนะครับ ว่าที่อะไรที่ยังทำอยู่ ทำไปต่อนะครับ แล้วก็หลายเรื่อง เรื่องชายแดนกัมพูชาก็ยังไม่ได้ทิ้งนะครับ ก็ยังให้หลักการไป แล้วก็ยังคิดว่าเราจะพยายามอย่างถึงที่สุดให้มันเกิดผลสำเร็จ อย่างที่ท่านนายกบอกก็คือว่าเราไม่อยากเห็นการใช้กำลังในการสู้รบนะครับ แล้วก็เราอยากเห็นการจบลงด้วยสถานะเดิมที่เคยมีอยู่ นะครับ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสองฝ่ายก็ต้องใช้เวลาในการพูดคุยไป และมันก็มีกระบวนการทางกฎหมายระหว่างประเทศและมีอะไรต่างๆที่จะกำหนดแล้ว นะครับ ก็ส่วนเรื่องท่านนายกเนี่ยท่านก็ ท่านก็มีกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็ยังได้กำชับพวกเราวันที่ผมได้ขึ้นไปพบก็ยังกำชับว่าให้พวกเราทำหน้าที่ต่อนะครับแล้วก็เสมือนกับว่าท่านเองท่านพักงานไป ก็ถือว่าท่านก็ยังสามารถทำอะไรต่างๆได้อย่างเต็มที่ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับท่านก็ยังเข้าประชุมครม.อยู่ในฐานะถ้าพรุ่งนี้ได้ถวายสัตย์ก็จะเป็น รัฐมนตรีวัฒนธรรมนะครับที่ยังร่วมในครม.เพียงแต่ตำแหน่งนายกเนี่ยท่านก็เป็นไปตามที่ศาลได้วินิจฉัยนะครับได้ตัดสินก็รอกระบวนการยุติธรรมให้มันเกิดผลชัดเจนมากขึ้น
นะครับแล้วเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าเรือดำน้ำท่านได้เซ็นไปแล้วเนี่ย
ใช่ไหมล่ะครับ
แล้วอย่าง
น่าจะเข้าสัปดาห์หน้าไหม
กิฟเพนนะครับ กิฟเพน
กิฟเพนไม่ทันก็ต้องให้รัฐมนตรีใหม่เข้ามา
อ๋อ อันนี้สามารถเข้าครม.ได้เลยใช่ไหมครับเรือดำน้ำ
ต้องผ่านรองนายกฝ่ายความมั่นคงก่อนนะครับซึ่งก็คือผมนี่แหละนะครับ ก็พอเรื่องนี้มันเดินออกไปแล้วตั้งแต่ก่อน น่าจะประมาณ27 28 29เท่านั้นนะครับตั้งก่อนวันที่30ที่จะโปรดเกล้า
ในบรรดาเรื่องที่เน้นย้ำอะค่ะมีเรื่องไหนที่ท่านเป็นห่วงเป็นพิเศษไหมคะเรื่องที่ยังค้างคาค่ะเช่นเรื่องนอกจากไทยกัมพูชาก็ยังมีเรื่องชายแดนใต้ด้วยที่ก็ยังคงเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง
เรื่องอะไรนะครับ ชายแดนใต้ก็มันก็เป็นไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเวลาที่บ้านเมืองมีความสับสนหรือมีความ ไม่ชัดเจนเกิดขึ้นเนี่ย การก่อความไม่สงบหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นตามมาแต่ว่า ผมได้มีตัวแบบ กรอบ ที่จะดำเนินการใน เรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เรียบร้อยแล้ว ก็คงเสนอให้รองนายกฝ่ายความมั่นคงแล้วก็ไปประสานต่อในส่วนต่างๆก็คิดว่าทำต่อฮะแล้วก็ได้บอกกับท่านณัฐพลไปแล้วว่าเรื่องนี้ทำต่อเลย แล้วก็มัน ผมคิดว่ามันเป็นการรวบรวมความเห็นมาจากหลายหน่วย แล้วก็ทำให้เกิดการมองในทุกมิติ และผมเชื่อว่าการแก้ไขปัญหาครั้งนี้จะมี
กันในประเด็นที่ว่าท่านนายกอาจจะมีปัญหาในเรื่องที่ไม่สามารถไปนั่งในตำแหน่งของรมว
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมได้เนื่องจาก
ยังคลางแคลงใจหรือคิดว่ามีประเด็นก็ให้กระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบได้อยู่แล้วแต่ว่ายังไงก็ตามท่านนายกก็มีภารกิจของกระทรวงวัฒนธรรมแต่ส่วนอื่นๆนี้ก็ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรกระทบเพราะว่าก็ได้วางอะไรไว้หมดแล้ว ที่จะทำให้การทำงานมันไม่สะดุด ท่านบอกว่าท่านเป็นอะไรหรือท่านจะถูกวินิจฉัยว่าอย่างไรก็ไม่มีปัญหาอะไรขอให้ทุกคนทำงานส่วนท่านก็จะหาบทบาทที่สำคัญของท่านก็คือในฐานะประชาชนกับในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยท่านก็คงยังทำหน้าที่ได้อย่างนี้
ท่านจะ15 วันต่อจากนี้ที่นายกจะใช้เวลาในการชี้แจงข้อกล่าวหาตรงนี้เนี่ยเราทางพรรคเพื่อไทยเราได้ในฐานะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเรามีแผนรองรับไหมคะถ้ามันเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับนายกแผนต่อไปของเราเนี่ยคือจะยังไงท่าน แคนดิเดตนายก
นี่นายกท่านต่อ
คนต่อไป
คนต่อไปยังเป็นท่าน
ไป
อาจารย์ชัยเกษม
ชัยเกษมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มันมีกระบวนการของมันอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าถ้า
ช่วย
หลังจากวันนั้นเกิดขึ้นมันน่าจะดี
อืม
เพราะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดอะไรที่เยอะกว่านี้
อืม
เพราะทุกอย่างมันมีกระบวนการของมันอยู่แล้ว
อืม
ก็ต้องทำตามกระบวนการที่มีอยู่
แสดงว่าไม่ว่าจะผลการพิจารณาของศาลจะออกมาในทิศทางไหนตรงนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะ
ความพร้อม
รับมืออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ
ก็เราเชื่อมั่นว่าจะเป็นบวก เพราะเราเชื่อในเจตนาท่านนายก
อืม
ท่านคะสถานการณ์ในตอนนี้ความไม่มั่นคงหรือไม่มีเสถียรภาพต่างๆเนี่ยมุมหนึ่งมันเกิดจากนิติสงครามที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ท่านมีวิธีที่เราจะชะลอหยุดหรือแบบพูดคุยเจรจาเพื่อให้มัน สามารถเดินหน้าไปต่อได้ไหมครับ
ก็ที่พูดนิติสงครามมันก็เป็นคำเปรียบเทียบเปรียบเปรยของทัศนะของบางท่านนะครับ ผมคิดว่ากระบวนการยุติธรรมก็เป็นหนึ่งในกลไกของอธิปไตยนะครับ กลไกอำนาจอธิปไตย ก็กระบวนการนี้ก็ต้องดำเนินการไปอยู่ ไม่ว่าจะกระบวนการของฝ่ายบริหารของฝ่ายนิติบัญญัติหรือของฝ่ายตุลาการ ก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะให้ข้อเสนอแนะให้ข้อคิดได้ อะไรที่เป็นที่ มีการตั้งคำถาม ก็ทุกคนก็มีหน้าที่ต้องเคลียร์ประเด็นแล้วก็ทำความเข้าใจให้ชัดเจนขึ้น ในเมื่อมีคำถามถึงกระบวนการตุลาการ กระบวนการตุลาการก็มีหน้าที่ที่ต้องรับฟังแล้วก็ไปตรวจสอบ ผมคิดว่า อันดับแรกผมเชื่อมั่นในทุกฝ่ายว่า มีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติ แล้วก็พร้อมที่จะทำอะไรต่างๆอย่างดี เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นไปตามกระบวนการอยู่แล้ว กลไกประชาธิปไตยเขาให้มีการเสนอแนะตรวจสอบพูดคุยได้ แล้วก็กลไกของอำนาจทุกอำนาจก็ต้องสามารถรับฟังแล้วก็เอาไปพิจารณาได้ ก็ไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรนะ
มองว่ากระบวนการยุติธรรมนะครับเพราะอย่างของพรรคภูมิใจไทยก็เหมือนว่าไม่ได้โดนอะไรเลยแต่ของเราเหมือนโดนหนักมาก
ก็ มาแล้วแต่มุมมองนะครับ แต่ว่าถ้าดูในทางตัวบทกฎหมายก็มันมีองค์กรที่ทำหน้าที่อยู่แล้วศาลท่านก็ชี้แจงชัดเจนแล้วว่าในเมื่อมีกระบวนการที่ดำเนินการตรวจสอบอยู่แล้ว ก็ถือว่าเขาไม่รับท่านไม่รับ ก็ให้กระบวนการนั้นทำหน้าที่ไป ซึ่งกระบวนการเหล่านั้นก็กำลังทำหน้าที่อยู่
เรื่องของการทำงานของคณะกรรมการคดีพิเศษเกี่ยวกับฮั้วสวจะเป็นไงต่อไปจากนี้ครับ
โอเคนะ ก็เป็นเรื่องที่คณะกรรมการคดีพิเศษก็ต้องทำหน้าที่ตามที่ตัวมีอำนาจหน้าที่
ถ้า ก่อนท่านจะไปนั่งเป็นรมวมหาดไทยไปคุมกระทรวงมหาดไทยเหมือนกับมีการตั้งข้อสังเกตว่าท่านจะไปแบบไปเอาคืนพรรคภูมิใจไทยอะไรโดยเฉพาะเรื่องเขากระโดงอะไรพวกนี้ตรงนี้ท่าน
อันนี้มันเป็นการวิจารณ์แบบ
อ่า
ง่ายๆอ่ะ คิดว่าอันนั้นเกิดการนี้แต่คนที่มาทำหน้าที่บริหารประเทศเนี่ยเขามีหน้าที่ที่ต้องรักษาความยุติธรรม แล้วก็กระบวนการที่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วขณะนี้เนี่ย ทุกคนไม่ว่าจะอยู่กระทรวงไหนนะครับก็ ถ้าไม่มีอะไรที่ผิดก็ไม่มีใครไปทำอะไรได้ นะครับแต่ผมเชื่อว่าในกระบวนการเนี่ยก็ น่าจะไม่มีปัญหานะครับผมเข้าไปเนี่ยก็ ไปอยู่แล้วไม่กี่เรื่องแต่ผมคิดว่าต้องทำให้เสร็จ อะไรที่ยังเคยหย่อนยานอะไรที่ยังไม่ปฏิบัติให้มันเข้มแข็งก็ต้องคุยกัน ใครพร้อมจะทำก็เดินหน้า ใครไม่พร้อมจะทำก็ต้องมาดูว่าบทบาทที่เหมาะสมจะอยู่ที่ตรงไหนอย่างไร
เรื่องปัญหาเรื่องเขากระโดงนี่จะ
ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมครับอย่างเคร่งครัด
ถ้าคะมันมีกระแสข่าวว่าพอพรรคภูมิใจไทยไปแล้วอะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น กระทรวงที่เพื่อไทยมาดูแลต่อแล้วก็เริ่มมีการตรวจสอบปัญหาการทุจริตที่ผ่านมาของกระทรวงที่ภูมิใจไทยเคยดู ตรงนี้ มันจะมีปัญหากันต่อไหมคะ
นี่เป็นเรื่องของประเทศชาตินะไม่ใช่เรื่องของความแค้นส่วนตัวหรือเรื่องของความไม่เข้าใจกันระหว่างบุคคล เพราะนั้นในกระบวนการตรวจสอบก็เป็นภารกิจหนึ่งของคนเข้ามาเป็นรัฐมนตรีต้องทำอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องทำเฉพาะของภูมิใจไทยก็ทำแม้กระทั่งของพรรคเพื่อไทยก็ต้องทำ นะครับก็กระบวนการตรวจสอบของเรื่องการคอร์รัปชันนี่ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลเอา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะกระทำโดยไม่เว้นว่าจะเป็นหน้าใคร ว่ากันไปตามกฎหมายถูกผิดตามกฎหมาย
ก็หมายถึงว่าถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องกลัว
ก็
ค่ะ
มันไม่ทำอะไรผิดมันไม่ต้องมีอะไรที่จะไปทำอยู่แล้วนะ ก็ว่าตามกระบวนการกฎหมายครับแล้วเราก็ไม่มีทางที่จะไปทำอะไรหรือละเว้นหรือทำเกินจากที่กฎหมายให้อำนาจหน้าที่อยู่แล้ว
ถ้า
แล้วอะไรที่เป็นเรื่องที่ประชาชนไม่สบายใจก็ต้องพิสูจน์ทราบให้ชัดเจนว่าคลายความกังวลของพี่น้องประชาชนลงได้
เห็นเมื่อวานคุณทักษิณไปขึ้นศาลเรื่องคดีม.112 เองคุณทักษิณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อผมยังไม่ได้เจอท่านเลยครับ
แต่คุณอุ๊งอิ๊งก็คุณท่านนายกก็โดนเรื่องนี้อีกแล้วท่านก็มีคดีเรื่องนี้
ก็ท่านนายกก็เราก็ได้คุยกันเมื่อวานก็อย่างที่ได้เรียนไปแล้วก็คือให้เดินหน้าทำงานต่อ การที่ท่าน ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งชั่วคราวก็เป็นเรื่องที่ท่านก็พร้อมทำหน้าที่ในฐานะประชาชนไทยอยู่แล้ว ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ
ท่านทำไมตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมถึงว่างนะคะ
ขอบคุณนะ
อืม
มัน
หลายคนสงสัย
คนเขาสงสัยว่าทำไม
เว้นว่างไว้ทำไม
มันถึงว่างณ
ขนาด
สถานการณ์ในขณะนี้มัน
ถ้าถามข้อสงสัยเนี่ยไม่ว่าจะทำยังไงก็มีข้อสงสัยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความเหมาะสมในการที่จะทำอย่างเตรียมการก็คงเป็นเรื่องที่ทางราชการก็ยังไม่อยากจะพูด ก็ถือว่าทำทุกอย่างให้อยู่ในกลไกที่ทุกคนสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่
ครับ
ตำแหน่งนี้เป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทยที่ตำแหน่ง
ไม่ครับก็
เป็นส่วนกลางหรือว่าเป็น
ที่ผ่านมาเคยเป็นของ พรรคเพื่อไทย นะครับมารับผิดชอบนะครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไม่ได้คิดเรื่องว่าต้องเป็นเพื่อไทยไม่เป็นเพื่อไทยผมคิดว่าวันนี้ที่สำคัญคือหารัฐมนตรีกลาโหมที่มีศักยภาพมีความสามารถเชื่อมโยงกับเหล่าทัพต่างๆได้อย่างดีและสามารถทำหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศและก็ทำหน้าที่ของ กระทรวงกลาโหมอย่างสุดความสามารถ
ตอนนี้หาได้ในใจหรือยังคะ
ที่ บอกว่า 3 เดือนจะได้คนใหม่นี่คือตาม
ใครพูดนะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาบอกว่า 3
มันมีกระแสข่าว
กระแสข่าว
เดือน 3 เดือนได้คนใหม่
ไม่รู้ไม่รู้ก็อย่ามาถามผมเพราะมันลอยนะครับโอเคนะครับ
นั่นหมายความว่าเรามองว่าคนที่จะมารับตำแหน่งเหมาะสมทุกประการ
แต่นะ
ใช่ไหมคะ
ตัดสินใจเนี่ยนะครับมันก็พยายามเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดอยู่แล้ว แต่เรามองไปดูแลไปเราแม้กระทั่งตัวเราเองเราก็ ยังต้องดูว่ามันมีด้านดีด้านลบยังไง มนุษย์มันไม่มีอะไรที่ 100% นะครับเพราะนั้นถ้าตราบใดเข้ามาทำงานได้แล้วก็ซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่มีปัญหาถ้าตราบไปทำงานถ้ามีข้อสังเกตข้อสงสัยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ได้ก็ไม่มีปัญหาพิสูจน์ไม่ได้ก็ต้องรับภาระ ตามสิ่งที่ตัวเองได้กระทำนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ